ไม่ต้องแต่งตัวเยอะ แต่ถ้าเลือกใบนี้บอกเลยว่าลุคไหนก็คุมโทนได้หมดค่ะ กับรุ่นนี้เลยนะคะ Classic 103 นะคะ เอาใจสายมินิมอล เรียบแต่โก้ แต่ว่าอยากให้การแต่งตัวดูคุมโทนแต่งตัวง่าย เพราะว่ารุ่นนี้นะคะเขาเนี่ยมีคอนเซปต์นะคะว่า Frame of Life ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นกรอบชีวิตที่มาจำกัดเรานะ แต่เป็นกรอบที่บอกเลยว่าอิสระมากๆ ดังนั้นแต่งตัวไปไหนนะคะ บอกเลยว่าปังมากๆค่ะ รุ่นนี้นะคะเขามาด้วยกันเนี่ยทั้งหมด 13 ช่องการจัดเก็บค่ะ และเห็นแบบนี้นะคะ ผ้าที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็น Deluxe Nylon นะคะ ซึ่งเป็นผ้าที่เป็น signature ของเราเนาะ ตัวนี้จะกันน้ำถึง 80% ค่ะ และที่สำคัญทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ น้ำหนักก็เบามากๆ แค่ 300 กรัมเท่านั้นเอง ฟังก์ชันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ รู้กันแค่ในกลุ่มนะคะ โปรลับดิวเด็ดรู้ก่อนใครรีบเข้ากลุ่มลับด่วนๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะบอกเลยว่าเขาจะมีโลโก้ที่สวยมากค่ะ เปิดมานะคะ ช่องแรกเราจะเจอกับโซนที่เป็น wallet แบบนี้เลยนะ เป็น mini wallet เนาะมีช่องใส่ของแล้วก็สามารถใส่เงิน ตรงนี้ไม่ต้องพกกระเป๋าสตางค์เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะพอชั่นที่ 2 ของเขาเนี่ยข้างในนะ การจัดเก็บคือแบบดูดีมากนะคะ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลย ฝั่งนี้เนี่ยจะมี zip safety ก่อนเลยนะคะ ให้เราสามารถที่จะใส่สมุดบัญชีธนาคารนะคะ หรือของที่ต้องการความปลอดภัยเนี่ยคือง่ายมากๆ รุ่นนี้เนี่ยสามารถเอา iPad mini เนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ขนาดดีมากๆ และตรงกลางเนี่ยเขายังมีสายคล้องกุญแจเนาะสะดวกในการหยิบจับกุญแจใส่ของอะไรได้มากมายเพราะฐานกว้างมากๆ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องที่เขาทำเป็นโซน cosmetic เลย สามารถที่จะใส่ลิปสติกได้ถึง 3 แท่งนะคะ หรือว่าจะไว้ใส่พวกน้ำหอมนะคะ ยาดมก็ได้ตลับแป้งขนาดใหญ่อันนี้สามารถเอาไปเติมระหว่างวันได้เลยนะคะ และที่สำคัญด้านหลังค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นนี่นะคะ มีโทรศัพท์นะคะ ใส่ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าช่องจัดเก็บทั้ง 13 ช่องเนี่ยคิดมาแล้วจริงๆค่ะ มาดูขนาดกันบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะ ความกว้างจากซ้ายไปขวานะคะ จะอยู่ที่ 28 เซนติเมตรหรือ 11 นิ้วค่ะ ความลึกของฐานกระเป๋าจู่ๆเลยนะคะ อยู่ที่ 7.5 เซนติเมตรหรือว่าประมาณ 3 นิ้วค่ะ ส่วนส่วนสูงนะคะ กระทัดรัดกำลังดีมินิมอลสุดๆนะคะ กับ 17.8 เซนติเมตรหรือว่า 7 นิ้วนั่นเองค่ะ ในส่วนของสายสะพาย crossbody นะคะ อันนี้สามารถถอดออกได้นะคะ ตามใจเราต้องการเลย และถ้าเรานะคะ ปรับแบบสั้นสุด 83 เซนติเมตรนะคะ 83.8 เซนติเมตรหรือ 33 นิ้วค่ะ แต่ถ้าปรับแบบยาวสุดใจเลยนะคะ ก็สามารถที่จะไปได้ถึง 129.5 เซนติเมตรนะคะ หรือว่า 51 นิ้วเลยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เขามีด้วยกันทั้งหมด 5 สีค่ะ สีที่แอสพายอยู่ตอนนี้นะคะ ชื่อว่าสี Storm Cloud เป็นสีที่มีความแบบว่าเมฆฝนใช่ไหมคะ แต่ทำให้เราดูเป็นคนสุขุมมากๆเลย ถัดมากับสี Deep Green นะคะ สีนี้เนี่ยเป็นเขียวเข้มอมน้ำตาลที่บอกเลยว่าทำให้เราดูเป็นคนที่แบบสงบแล้วก็ดูธรรมชาติมากๆ ถัดมากับ Smoke Gray ค่ะ สีนี้นะคะเป็นเทาอ่อนอมชมพูที่บอกเลยว่าทำให้เราดูเป็นคนทันสมัยสุดๆ ถัดมากับ Toffee Brown นะคะ สีนี้เนี่ยทำให้เราดูเป็นคนที่อบอุ่นเป็นกันเองเข้าถึงง่ายค่ะ และอีกหนึ่งสีค่ะ กับสี Classic Black นะคะ บอกเลยว่าเป็นสีที่ match ได้กับทุกลุคการแต่งตัว match ง่ายเข้าได้ทุกวันค่ะ ฟังก์ชันปังขนาดนี้นะคะ เลือกสีได้แล้วนะคะ ราคาก็พิเศษขนาดนี้ต้องรีบจัดด่วนๆก่อนที่น้องจะโซเอานะคะ